ผู้จัดการค่ะ
อยากเชิญผู้จัดการเข้ามาเหมือนกันค่ะ
อยากถามความรู้สึกผู้จัดการมากกว่า
เดี๋ยวนะคะ
ได้ไหมคะเชิญเลย
ได้ค่ะ แม่ติดใช่ไหมแม่มันดับอ่ะโอเค โอเคไป
โอเค5 4 3 2
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หวานแดงแซงบ่าวสาวเหรอคะ
โอ้ยไม่หรอกค่ะต้องยกให้บ่าวสาวค่ะแบบนี้เขาหวานมากนะงานน่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆคือเหมือนมีแต่คนในครอบครัวของพี่หมากพี่คิมอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเป็นเกียรติมากที่ได้ไปร่วมงานด้วยก็ดีใจค่ะเห็นพี่ๆเขาแบบมีความสุขมากก็แบบปลื้มปริ่มตามไปเหมือนกัน
ร้องไห้เลยไหมคะ
แบบน้ำตาซึมตามเหมือนกันค่ะคือแบบตอนที่เขาพูดเรื่องเหมือนแลกเปลี่ยนราวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็ยินดีกับพี่ๆทั้งสองท่านมากๆ
พอเห็นเขาแต่งแล้วเรามี moment ว่าเฮ้ยอยากจะแต่งงานฉันจะเป็นยังไงหรืออะไร
ไม่ค่ะก็หนูไม่ได้คิดเลยค่ะช่วงนี้ก็ทำงานก่อนค่ะช่วงนี้ละคร7 วันเลยก็ยุ่งๆตลอด
มันไม่เห็นภาพเลยเหรอพายว่าแบบว่า
ยังไม่เห็นภาพ
ใส่ชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ย
โอ้ยยังไม่เห็นหรอกค่ะ
พอความเป็นผู้หญิงเองความเป็นเจ้าสาวเองมันดูไกลหรือมันดูแบบฝันยังไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆก็น่าจะเป็นความฝันของเด็กผู้หญิงทุกคนนะคะว่าอยากใส่ชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดค่ะ
มีแบบว่าพอมองบ่าวสาวแล้วหันมามอง
พี่เจมส์
หันมามองคนข้างๆก็คือหูเหอแดงทั้งคู่แบบไปทั้งข้างเลยค่ะเพราะว่าแบบโดนแดดเยอะ
เราก็เลยโซไปอย่างผู้จัดการโพสต์เล่า moment รูปนั้นหน่อย
อ๋อก็ คือบังเอิญว่าแดดมันแรงมากค่ะแล้วตอนนั้นเหมือนกำลังรอบ่าวสาวออกมาอยู่แล้วเราก็เลยเหมือนแบบว่าแดดร้อนจังเลยแล้วเขาก็ใจดีตามสไตล์เขาแหละเขาก็คอยเหมือนมาแบบนั่นไม่เป็นไรเดี๋ยวบังให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่น่ารัก
คือร่มไม่ต้องพี่เจมส์ทำเอง
ก็ต้องขอบคุณเขาค่ะเพราะว่าหลังจากตอนนั้นก็คือแบบแก้มนี่แดงไปหมดเลยหูก็แดงไม่ค่ะโดนแดด
ปกติเขาดูแล take care ดีแบบนี้นะคะ
ปกติดูแล take care แบบนี้อยู่แล้วค่ะแบบอย่างที่ทุกคนรู้คือเขาก็แบบเป็นคนน่ารักเป็นคนอบอุ่นแบบนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็แบบพอมาในสถานะอีกแบบนึงเขาก็เหมือนดูแลเราอย่างพิเศษมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความน่ารักของเขา
ความคลั่งรักของเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ๆขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงโชคดีไหมคะที่เหมือนแบบพี่เจมส์ดูแลดีขนาด
อ๋ออุ้ยโชคดีค่ะคือพี่เขาเป็นคนน่ารักมากๆอะค่ะก็ใครที่อยู่ด้วยก็มีความสุขแล้วก็เป็นคนโชคดี
วันนั้นตอนที่ผู้จัดการลงรูปไปมี feedback มาถึงเรายังไงบ้างคนแซว
มีคือพอมีเพื่อนๆทักมาแซวแล้วก็เหมือนพอกลับมาทำงานนะคะกลับมาที่กองถ่ายก็คือทุกคนก็แซวเรื่องรูปนี้หมดเลยก็ทำหน้าไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าหลังจากนี้ต้องถูกแซวบ่อยๆนะคะแบบเรื่องแบบความรักอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นแบบนั้น
ชินยังชินยัง
ไม่ค่อยค่ะแบบไม่รู้จะตอบยังไงไม่รู้จะทำหน้ายังไงดีก็เขิน
แล้วได้คุยกับพี่เจมส์ไหมคะพอแบบมี คนแซวเยอะๆเรื่องนี้
คุยค่ะเขาก็บอกว่าเออวันนี้มีคนแซวอีกแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ขำๆยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าทุกครั้งที่โดนแซวก็คือยังเขินตลอด
หนูยังเขินอยู่นะคะมันไม่ชินนะเหมือนแบบว่าคนมาเหมือนแบบเอ้ยเห็นนะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เอ้ยไม่รู้จะตอบยังไงได้แต่แบบว่ายิ้มยิ้มแล้วก็
หรือว่าต้องเบาๆ moment ลงหรือเปล่าคะ
อันนี้โอ้โหตั้งแต่ไปบอกเขา
เอ้ย
แล้วเราชอบไหมคะเวลาเขาหวานแบบแสดงความรักกับเรา
ทำไมคะ
ก็มันก็เป็นการแสดงความรักก็เป็นเรื่องที่แบบดีอยู่แล้วค่ะเราก็รู้สึกแบบขอบคุณเขาที่แบบว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับเราอะไร
คิดไหมคะว่าเขาจะเป็นผู้ชายแบบอบอุ่นข้างรักอะไรขนาดนี้
โอ้ จริงๆเขาเป็นคนแบบอบอุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแค่ไม่เคยได้เห็นเขาในมุมอีกมุมหนึ่งเท่านั้นแหละพอได้เห็นก็รู้สึกว่าเออก็สมแล้วที่ทุกคนรักเขาแล้วก็ทุกคนก็มองว่าเขาเป็นคนแบบใจดีอบอุ่นแบบนี้
แสดงว่าเราก็รักที่เขาเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
อะไรนะคะ
แสดงว่าเราก็รักที่เขาเป็นแบบนี้เหมือนกันคลั่งรัก
อ๋อเขาน่ารักค่ะน่ารัก
แล้วเราข้างรักเขาด้วยไหมคะ
ก็มี
อ่ะแล้วนอกจาก moment นั้นแล้วมันมี moment อื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้เห็นหรือเปล่าแบบเขาทำอะไรยังไงให้เราอีกไหม
คือมันก็เป็นเรื่องแบบว่าที่เขาทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าช่วยถือของเหมือนพาเราไปกินข้าวคอยดูแลแบบทุกอย่างว่ากินข้าวหรือยังเดินเหนื่อยไหมเพราะว่ามันต้องเดินเยอะมากเลยค่ะเขาก็จะคอยดูว่าเราโอเคหรือเปล่า
อย่างทริปนี้พี่เขา support เราทั้งหมดเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่แต่คือหมายถึงว่าเขาก็คอยดูแลเราหมดเลย
ชาวเน็ตบอกว่าแบบอยากเป็นพายรินรดาสักครั้งในชีวิต
อ๋อค่ะ
ขอเป็นได้ไหม
ได้เลยมาเลยค่ะ
แล้วตัวพายเองคลั่งรักขนาดไหน
เออไพก็ไม่รู้สิคะว่าจะพูดยังไงแต่ว่าทุกวันนี้เราก็เหมือน appreciate ในความดีของเขาในความรักที่เขามีให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เราก็เหมือนมีให้กลับให้เขาไปเหมือนกัน
การมีเขาเข้ามามันมาช่วยเติมเต็มเรายังไงบ้าง
เออมันก็เหมือนมีเพื่อนสนิทอีกคนนึงที่ทำให้เราได้แชร์ความรู้สึกในแต่ละวันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนเลยค่ะซึ่งมันก็เป็นคนที่แบบเออเราก็รู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็ไว้ใจที่จะเหมือนพูดกับเขาได้ทุกๆเรื่องเลยก็อาจจะมาเติมเต็มในแง่มุมนั้นใช่
เหมือนยิ่งรู้จักความรักมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็น่ารักของเขา
เหมือนเขาไม่ได้หมดโปรเลยด้วยนะ
ใช่เขาหนูว่าเขาคือ
โอเค
เพลงมาเพลง
ต่อมันเขาแบบไม่มีหมดโปรเลย
ไม่ คือด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือเรารู้จักกันมาตั้งแต่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะเขาก็เป็นแบบนี้มาแบบตลอดอยู่แล้วค่ะมันก็เลยเหมือนไม่ได้มีความถึงแม้ว่าจะขยับสถานะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มันไม่ได้ต้องเปลี่ยนหรือเพิ่มอะไรค่ะมันคือมันเป็นของมันแบบนี้มาเรื่อยๆมันก็แบบดีมาตลอด
คือตอนที่เป็นเพื่อนพี่น้องกันนี่เขาก็ดูแล take care เราเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่อาจจะพิเศษขึ้นมาเมื่อสถานะมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
หวาน
อืม
พายเรียกแฟนกับพี่เจมส์ได้เลยใช้คำนี้เลยไหมคะ
แล้วเรียกแล้ว
โอ้
อ่า
ค่ะ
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 อ่า
อืมเขินเหมือนกัน
เออ
ก็เป็นแฟนคนแรกๆของเจม
นะคะ
เป็นแฟนคนแรก
ใช่ไหม อ๋
ใช่
โอ
อ้ แฟนคนแรกของเจม
เดี๋ยวรอถามพี่เจแล้วกัน
คือคนอาจจะมองเจมส์แบบ
เขาต้องภูมิใจนะ
โอ
อาจจะมองเจมส์ไม่รู้แบบคุณชายอะไรอย่างนี้แบบว่าดูเนี้ยบๆอย่างเวลาที่เขาวางตัวกับเรา
้ ใช่ ค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างอะ
จริงๆเขามีมุมตลกมีมุมโกโก้มีมุมที่ไม่ได้แต่คือเขาอะเป็นคนที่
มุ้งมิงไหม
เขาเรียกว่าอะไรอะคือเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะแต่อาจจะมีอีกมุมหนึ่งที่แบบเฮ้ยเขามีความโกะหลุดออกมาเหมือนกันอะซึ่งหนูรู้สึกว่าเป็นมุมมองที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ
คือเพิ่งได้เห็นตอนที่เป็นแฟนกันหรือว่า
ใช่ใช่คือจริงๆก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าพอสนิทกันเขาก็เหมือนอาจจะสบายใจที่ได้อยู่กับเราอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าเออมีความน่ารักมีความแบบตลก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
มีเสียงอ้อนๆใส่เราไหมคะเสียง18อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะน่ารัก มีเขาเป็นคนที่ขี้อ้อนเหมือนกัน
อย่างเช่นต้องมีอย่างเช่นค่ะ
อุ้ยไปถามพี่เจมส์ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เจมส์ลงมาแล้ว
เขินไม่ไหวแล้วเนี่ย
มีอะไรต้องปรับมีอะไรต้องปรับต้องจูนกันบ้างไหมคะ
เออจริงคืออย่างที่บอกไปว่าคือรู้จักกันมานานนะคะมันก็เลยเหมือนได้รู้จักกันในฐานะพี่น้องที่เห็นกันในแบบทุกๆมุมแล้วทีเนี้ยพอมันขยับความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนรู้สึกว่าไม่ต้องมีอะไรที่ปรับเยอะอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าหากันด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยจะจีบนะอยากให้อีกคนนึงประทับใจนะแต่มันมาด้วยความรู้สึกของความเป็นพี่น้องที่มันสบายสบายมากๆเลยอะคือมันก็เลยเหมือนเป็นธรรมชาติมากๆใช่
อืม ความรักปังจนแบบมีงานคู่มาเลยพรีเซนเตอร์เข้าแล้ว
อ๋อใช่ค่ะฝากด้วยนะคะดีใจมากเลยใช
ถือ่ว่าเสริมกันมากๆเลยเหมือนกันนะกับ
ก็ดีค่ะคือพี่เขาก็ นำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเรา
อื
ยังมี
ม
ตอนนี้มีกี่
อีกหลายงานไหม
มีอีกหลายงานไหมคะที่จะ
ตัว
ก็ หวังว่าค่ะหวังว่าต้องรอดูในอนาคตค่ะ
แสดงว่าน่าจะมีมาอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะงานคู่
ก็ ยินดีค่ะหวังว่าจะมี
โอเคค่
โอเค
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
เขินไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณค่ะ